นี่ครับเกาะช้างนะครับเวลา เที่ยงยี่สิบสามนะครับ
ป๋าป๋าจะไปลง ยูทูบ ใช่ไหมเนี่ย
ยาวไปถึงนู่นแล้วครับแล้วเราจะถึงเมื่อไหร่
ถึงสองโมง
นี่ครับมา วันหยุดยาวฮะก็จะเป็นแนวนี้นะฮะนี่ครับรถ รอ ไปเกาะช้างนะครับ
ไปนู่นเลยดิ
อ่าครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะช้างนะครับเกาะช้างนี่ครับเกาะช้างเอ้ยเกาะช้าง <laughs> รอขึ้นเรือนะครับ เรือยังไม่มา โอ้ รอมาตั้งนานครับ ลำแรกเลยครับลำแรกครับ คันแรกของลำนี้นะฮะ
โอ้ไม่รู้เลยอ่ะทัดหมาตายเลย
นี่ครับคันแรกของลำนี้นะครับโอ้โห จากที่คนเยอะแยะนะคันนั้นไม่ทันครับทันคันนี้ลำนี้นะครับ เออเฮ้ย
ไปเอา
นี่ได้ขี่รถลงเรือใช่ไหม <laughs> โอ้ โอ้ ซอฟ ซอฟ <laughs>
เกาะช้างที่เรารอมาแสนอย่างนาน มาตั้งแต่เที่ยงตอนนี้สองโมงกว่าๆแล้ว ไม่ได้ขึ้นเรือ
เอ้ยลำนั้นนะแข่งกันเปล่าลำนั้นนะแข่งกันเปล่า โอ้โห แข่งกันไหมอ่ะแข่งกันไหมอ่ะ ฝนมาแล้ว นี่เกาะช้าง
ตอนนี้เราจะใกล้ถึงเกาะช้างแล้ว นี่เราได้มาถึงแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
เราจะไปกันเลยนะครับ ไปไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยครับ
ซ้ายเดี๋ยวซ้ายถ่ายยังยัง
นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวจะตรงไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับไปตรงไปแป๊บหนึ่งครับวาร์ปอีกแล้วอ่ะ มาดูที่หมายก่อนนะครับ ว่าดูที่หมายมาดูที่หมายว่าเราไปที่ไหน
วันนี้เราจะพักที่ไหนกันนะครับ
อู้ทะเล ทะเล อู้ทะเล
ทะเลสวยไหม ถามว่าถาม
ทะเล
ทุกคนทุกท่านกับหลายๆ
เดี๋ยวไปเจอกันที่พักเลยนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็นจุดหมายที่เรา mark ไว้แล้ว พ่อฉันกำลังดู จี พี เอส อย่างเคร่งครัด
เก่งเครียด ถ่ายอยู่เนี่ย
อายุ
เข่งเครียดนี่เคร่งครัดนี่ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับ
หลังไหนเนี่ย
นี่ไง
หลังนี้นะครับหลังนี้ หลังไหนไม่รู้หลังไหนสักอย่างเนี่ย
นี่หลังนี้เลยครับ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้ครับหลังนี้ด้านหน้าของเลยนะครับ
หลังนี้นะครับ
เอ๊มาถึงแล้ว
อยู่บ้านไม่กินนะฮะมากินที่เกาะช้างนะครับ ของกินเยอะแยะวินอยากตามตามมาเลยครับยังทันอยู่แต่รถติดมาก ข้ามเกาะ นี่ครับเช้านี้ เราขี่ดีมมาตกปลาที่เกาะช้างนะครับกับลูกชายคนโตนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ หลังจากฝนตก สวยงาม มื้อเช้าที่เกาะช้างครับ
กินจะหมดแล้วเนี่ย
อืมนู่น ออกไปก็ทะเลนะครับทะเล ไปเกาะง่ามครับไปเกาะง่ามนะครับ
ไป ด้วย
ด้วยแล้วก็
รถยนต์
บ้าเลยเราต้องไปด้วยเรือครับเกาะข้ามเกาะจะไปเรือ
เรืออะไร
เรือ เรือคายักหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
คายัก พายไกลไหม
ไกลมากนู่นเกาะง่ามฝั่งนู้นเลย
แล้วต้องว่ายน้ำไหมถ้าจม
ก็ว่ายตัวไกลตัวมันแล้วกัน เกาะง่ามครับเกาะง่าม เอ๊แล้วแล้วเราก็ถึงเกาะง่ามนะครับ เกาะง่าม เออเอาซ้าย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 อันดาซ้ายมาซ้ายมาพายดิพาย พายซ้ายซ้ายพายซ้าย พายอันนั้นมันขวาแล้ว อ่าขวาขวาก็มาขวาก็มาขวาก็มา พายขวาพายขวา ครับไปก่อนนะครับ เกาะงามไอ้เกาะงามนะฮะไอ้ท็อปถือนี่ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะไป เข้าเกาะแล้วนะครับ เราจะไปแผ่นดินใหญ่นะครับแผ่นดินใหญ่ ของเกาะช้างนะฮะอันนี้เกาะเล็กกว่าเดิม
เย่เย่เย่ ดีใจมากเลยที่ได้
ว้าวติด เอ้ยติด
ได้กลับแล้วได้กลับแล้ว
ป่านะครับตอนนี้เราก็ถึงแผ่นดินใหญ่ของเกาะช้างแล้วนะครับ
และที่พายแม่น้ำโคตรโคตร้โคตรเจ๋ง
โอ โคตรเจ๋งเพื่อลงเดี๋ยว
นี่นะคะ
ถึงแล
เรามาถึงแล้วเย้
้วเฮ้ ไป
พายมาตั้งนาน
ลง
นี่ครับสะพานแดงครับสะพานแดงสะพานแดง
สะพานแดงของแท้
ตาใส่เสื้อสีแดงด้วย
ก็มาเพราะสะพานแดงมันก็จะตกสะพานแดง อุ้ยกัดบ่อยจริงๆอุ้ยมีไม้กันด้วยนะครับแข็งแรงก็
ไปข้ามข้ามข้าม
ข้าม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 ครับก้มดีครับ มีระหว่างสองทางเลือกครับก้มกับไปเลย
<laughs> อืมนี่ครับข้ามข้าม
มามา ข้ามกับก้ม
และและ
มา สิ
ออกมาน่าจะตกไปก่อน
มา โอ้มีก้มเลยเว้ย โอ้โห มีก้มเลยเว้ย ไป
มีคนสองคนที่ก้ม มีมันทับสากว่า
ไป
สวยมาก
สวยมากเหรอ สวยมาก เดี๋ยวป๋าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวโดนถ่ายเดี๋ยวโดนโดนถ่าย นี่ครับสะพานแดงครับสะพานแดง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขอถือขอถือ
น้องก่อน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนะ
โอ้โหหาว
บัสไป
ไปไป
หาวไง
ไปบนดิดูไปดูไปข้างบน เออดูต้นไม้ด้วย
ไม่อย่าอย่าสลบ
ไปฉันอยากรู้ บัสไป
ตลาดประชารัฐ ต้องชม บ้าน บางเบ้า บางเบ้านะครับปลาคานอยู่ข้างหน้าแล้วครับ มีเรือด้วย นี่ที่เราจะมา นี่อควา อควา
ไม่ต้องไปทะเลนะ
ไปนู่นไงไป
ทะเล
ก็ไปเล่นน้ำทะเลไงไปขี้ที่นู่นก็ได้
ห้องน้ำมี
นี่ อ่านี่ครับหาดทรายขาวครับพี่น้อง นะครับคนไม่เล่นน้ำนะครับ วิ่งกันจ้าเลยคนไม่เล่นน้ำ
นะ
เออเสียงกรี๊ดกราดเลย โอ้โหเบรกตัวโกงเลย <laughs> อุ้ยน้ำมาแล้ว